สวัสดีนะครับ ผมชื่อสุรักษ์ ศีลอวยพรนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุรัตน์ ศีลอวยพรครับ
วันนี้จะมาเสนอ ปริญญานิพนธ์นะครับ เรื่องโครงการระบบงานแนะแนวการศึกษานะครับ ความเป็นมา ความเป็นมาของระบบงานแนะแนวการศึกษานะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้น การจัดเก็บข้อมูลในการเก็บข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา เราใช้ระบบการคีย์ข้อมูลนะ คีย์โดยการใช้มือเขียนนะครับ จดลงสมุดบันทึก ซึ่งจะมีการสูญหายของข้อมูลบางครั้งข้อมูลก็ ลายมืออาจจะอ่านไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่ง มีปัญหาในส่วนของการล่าช้า และก็บางครั้งข้อมูลก็อาจจะมีการสูญหาย หรือเกิดความผิดพลาด หรือบางครั้งก็มีซ้ำซ้อนของข้อมูลได้ครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางเราก็ได้เห็นถึงการล่าช้าและก็ข้อมูลข้อมูลไม่ชัดเจนเราได้จึง จัดทำการจัดเก็บข้อมูลลงระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เหตุจูงใจก็ เกิดจากการทำงานซึ่งซึ่งผมเองก็ทำงานอยู่ที่แนะแนวในส่วนนี้ของ เอส แบค ซึ่งการจัดเก็บข้อมูลในการเรียกหาของข้อมูลของนักศึกษาแต่ละคนซึ่ง เป็นอะไรที่ยากลำบากและก็ช้ามาก ซึ่งบางครั้งทำให้ ต้องเอกบางครั้งคือเอกสารต้องรอนานมากเกินไปครับ ส่วนขอบเขตนะครับ ขอบเขตของระบบงานนี้ คือผู้ใช้ของระบบงานนี้คือจะเป็นหลักคือจะเป็นอาจารย์แนะแนวเท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ได้แล้วก็ขอบเขตของระบบของระบบงานนี้คือสามารถทำการค้นหาข้อมูลและตรวจสอบของนักเรียนที่มาสมัครจริงทั้งหมด ของนักเรียนแต่ละสาขา และก็เราสามารถตรวจสอบดูรายชื่อได้ว่าอาจารย์แนะแนวคนไหนเป็นคนติดตามนักเรียนคนนี้ได้ ซึ่งก็รวมถึงในส่วนของ อาจารย์แนะแนวที่พาเด็กมาสมัครด้วยนะครับในส่วนนี้ แล้วก็เราสามารถตรวจสอบเช็คในส่วนของการส่งเอกสารของเด็กมาสมัครเรียนว่าเด็กคนนี้ขาดเหลือเอกสารอะไรบ้าง ซึ่งเราสามารถติดตามแล้วก็ให้เด็กมาส่งได้เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาในส่วนของการเรียนต่อในส่วนของการศึกษานะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาระบบก็คือเราใช้เป็นซอฟต์แวร์เป็นโปรแกรม Adobe Dreamweaver แล้วก็ Microsoft Access นะครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ อาจารย์แนะแนวได้ ระบบงานแนะแนวศึกษาที่ดียิ่งขึ้น อาจารย์แนะแนวได้การบริหารการจัดการ ที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น อาจารย์แนะแนวได้ความสะดวกรวดเร็ว ในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น อาจารย์แนะแนวสามารถลดปัญหาความซับซ้อน และความล่าช้าในการปฏิบัติงาน ผู้จัดทำมีความรู้เพิ่มเติมจาก การนำเอาเว็บไซต์และโปรแกรมมาประยุกต์ใช้งานให้ดียิ่งขึ้นครับ
ก็ความจริงข้อสุดท้ายไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เพราะเป็นประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่ประโยชน์ที่เกิดจากระบบนะครับ ก็ระบบของคุณเน้นไปที่การใช้งานของอาจารย์แนะแนวเป็นหลักในการติดตามตั้งแต่ไปรับนักศึกษามา แล้วก็ดูแลเรื่องของการเอกสารทั้งหมดที่ต้องใช้ตอนสมัครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยระบบนี้จะเป็นลักษณะของเว็บใช่ไหม
ใช่ครับ จะจะเก็บข้อมูลลงเว็บซึ่งสามารถ
ทีนี้ ภาษาที่จะใช้ในการแสดงผลดึงข้อมูลจากเว็บแสดงผลบนเว็บจะใช้ภาษาอะไร
เราจะทำ
หรือยังไม่ได้เลือก
ก็จะทำเป็น เอช ที เอ็ม แอล หรือใช้เว็บครับ
เอช ที เอ็ม แอล มันจะไม่ออนไลน์นะครับ จะไม่เป็น dynamic นะครับ มันจะเป็น static ก็คือถ้าเคยเอาขึ้นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่อัปเดตตามนะ
ก็ในส่วนของอัปเดตนี้ในส่วนนี้คืออาจารย์แนะแนวจะเป็นคนไปตรวจสอบข้อมูล ซึ่งเวลาเด็กเวลาเด็กจะมีการส่งเอกสารหรือว่ามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือรวมถึงชื่อของบิดามารดา ซึ่งเด็กจะเข้ามาหาอาจารย์แนะแนวในส่วนนี้อาจารย์แนะแนวจะรับเรื่อง แล้วก็จะคีย์ข้อมูลในส่วนนี้ลงระบบเพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลของนักเรียน ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาจะได้สามารถไปตรวจเช็คได้ครับ
เราก็ต้องไปแก้หน้าเว็บตามเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าน่าจะใช้เป็นพวกภาษา web programming ไม่ว่าจะเป็น พี เอชพีหรือเอ
เป็นโปรแกรม
เอส พี ดอท เน็ต ให้มันดึงข้อมูลจาก Access ขึ้นไปโชว์หน้าเว็บ เปลี่ยนตามที่ Access เปลี่ยนเลย
โอเคได้ครับ
แล้วก็ที่อยากจะได้คืออยากจะขอให้ลองเพิ่ม report หรือรายงานในส่วนของสรุปเป็นสถิติ ว่านักเรียนมาจากจังหวัดไหนเท่าไหร่โรงเรียนเก่าเท่าไหร่มากี่คนแล้ว
ไปถึงยอดเด็กของ
สมัครเรียนสำเร็จเรียบร้อยทั้งหมดเหลือกี่คนกี่คนที่คือมาเสร็จปุ๊บแล้วหายไป
คือก็สรุปเช่นเป็นยอดของเด็กแต่ละโรงเรียนแต่ละจังหวัด
ประมาณนั้นได้ไหมครับ ครับ แล้วก็อาจจะสรุปตามอาจารย์แนะแนวก็ได้ว่าที่ดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆแล้วในส่วนนี้คือก็ทำมีการทำอยู่แล้วครับในส่วนนี้
อ่าก็อยากให้ได้จากตัว Access ตัวนี้ด้วย
โอเคได้ครับผมจะทำเพิ่มเติมครับ
นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ